สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องมามา Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาเปิดร้าน ขายของนั่นเองนะคะ ก็คือเรามี กลุ่ม Open Chat นะคะใน ไลน์ นะคะ ให้ทุกคนได้คลิกลิงก์ เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในอันนี้นะคะ เออเอิม คอมเมนต์นะคะ ทุกคนกดเข้าไปได้นะคะ แต่ต้องสมัครตอนใน ไลน์ นะคะ ทุกคนสามารถไปเลือกซื้อของปันได้นะคะ คือทุกคนนะคะชอบเข้าใจผิดกันว่าการไปทางคือจ่ายของไปทาง คือมันคือมันต้องจ่ายแค่บริษัทเท่านั้นนะคะ แต่เราไม่ได้เป็นบริษัทนะคะ แบบเปิดร้านเล็กๆของเรานะคะ ก็คือเราก็จะต้อง ก็คือโอนมาที่บัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วเราก็จะรับเงินแล้วก็ส่งของได้เลยค่ะ แล้วแต่ที่อยู่ที่ คุณลูกค้าอยู่ไกลหรือไม่ไกลนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าสมมติบ้านประมาณเชียงใหม่อย่างนี้นะคะ เราขายแบบพวก ของแบบกุ๊กกิ๊กนิดนึงนะคะ แล้วก็พวกสติกเกอร์นะคะ เป็นดาบพิฆาตอสูรพวกเนี้ย คือเราอะซื้อเป็นสต็อกไว้นะคะ ทุกคนสามารถมาซื้อเลือกซื้อของบนปันได้นะคะ เพราะว่าเรานะคะ ขายราคาไม่แพงค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ที่ลูกค้าจะซื้อนะคะ ก็ทุกคนมาอุดหนุนได้นะคะ แต่ถ้า ทุกคนนะคะ ใช้สิทธิ์ ปันปัน นะคะ ไม่ใช่ต้องใช้สิทธิ์เพราะว่าทุกคนก็มาจากอันนี้อยู่แล้วเนาะไม่มีสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าทุกคนสามารถซื้อครบเออสิบครั้งนะคะ เดี๋ยวมันจะสแตมป์ไว้จริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวทุกคนก็คิดไว้เลยนะคะ ว่าถ้าครบหนึ่งร้อยนะคะมันก็จะ แถมพวกสติกเกอร์ระหว่างที่ลูกค้าสั่งเซตที่สิบนะคะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการขายของที่เราบอกในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมา Channel นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ